ขอตัวเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยจังไดก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมได้ให้กำลังใจบ่จิตเลย เลยก็
บ่จิตยาน
เลยก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่จิตเนาะจังไดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่สุขทุกคนเด้อพี่น้องคนเมื่อบ่ได้พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย
โดย เจ้า บ่จิตเพิ่นญาติเนาะ สบายดีไปไหมบ่จิตไปไหม
โดยโดยโดย
เออเนาะโอ้ไหวยังไง โอ้ เอ้า เอ็ดไปโอ้ยเนาะ
เมื่อบ่ได้พี่น้อง โอเคโอเคโอเคบอต้าโอเค
ไป ไปไปเดี๋ยวสิกินให้ได้
คนเมืองบ่ได้พี่น้องครับสบายดีและสวัสดีเด้อผมเป็นพี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ซ่องของบ่าวจิต
โอ้
อุทุมพรคือเก่าพี่น้องเอ้ยกามานี่เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าไปบ้านหนองดีพี่น้องเอ้ยเมืองหนองบกเนาะแขวงคำม่วนพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเฮือนของพี่อ้ายไก่พี่น้องเอ้ยเนาะกามานี่เนาะกา อ่าฮอดมือสันวันดีแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดมือจบมืองามเนาะว่าได้ก็ได้ก็คือทั้งอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้หามือหายามอ่าจัดงานบุญแจกพี่น้องอ่าให้กับน้องสาวของเพิ่นเนาะก็คืออ่าเอื้อยวาสนาพี่น้องเอ้ยก็คืออ่าหลายๆคนก็คือสิฮู้อยู่ดอกเนาะพ่อพี่น้องว่าเอื้อยวาสนาเพิ่นอ่าเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยก็คือทางอันน่ะอ่า บ่าวต้าเนาะบ่าวจิตเนาะพ่อพี่น้องมาอ่าพาพ่อแม่พี่น้องมาสุดนั่นเนาะก็ อ่าทางอาการของเพิ่นก็ว่าแล้วก็ย่ำแย่พี่น้องเอ้ยตอนนั้นก็เห็นได้ก็เป็นตาสงสารเพิ่นพี่น้องอ่าตอนนี้เพิ่นก็ได้จากได้ไปแล้วพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็อ่าได้จัดงานอ่าบุญเนาะแจกไปหากับเอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยก็มานำกันอ่าสองคนกับบ่าวต้าเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็
โดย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  โดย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 
มาอ่าร่วมงานบุญนำพี่อ้ายไก่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาร่วมหมู่ร่วมทานอ่าสร้างน้ำทำบุญอ่าไปให้กับอ่าเอื้อยวาสนาเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง
แม่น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  แม่น แม่นแม่นพี่น้อง
ก็เพิ่นก็ไปสบายแล้วเนาะบัดนี้ก็
แม่นแม่นแม่น
อ่าแบบบางคนก็ยังอ่าแบบยังมาคอมเมนต์อยู่เนาะในคลิปเก่าเฮานะเพราะว่า
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
เพิ่นก็เข้ามาเบิ่งมาชมน้ำหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นอาจสิยังบ่ฮู้เนาะบ่ตาเนาะแม่นแม่น
แม่นแม่นแม่นแต่ก็อ่าบอกอ่าเลยตอนนี้ก็ได้เนาะบ่จิตเนาะเพิ่นก็ได้เสียได้จากไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น แม่นพี่น้อง
เนาะก็จังใดก็ขอบุญขอบคุณเด้อเนาะที่ว่าคอยเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาแบบ
แม่นแม่นแม่น แม่น
อ่าบอกแม่นหายไวเด้อแล้วก็บอกอ่าวิธีอ่าปิ่นปัวฮักซุมรักษานะนะแต่ก็
หายไวๆเด้อเนาะบ่ตา แม่นแม่นแม่น เพิ่นยัง
เบิดแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่นเพิ่นยังบ่เห็นคลิปเก่าเนาะบ่ตาเนาะแม่นแม่น
โดย โดยโดยโดยเพิ่นก็แบบว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเข้ามาเบิ่งมาชมหลังก็อาจสิบ่ทันฮู้นะ
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
โดย
ฮะเสียเนาะบ่ตาเนาะก็เดี๋ยวบ่จิตกับบ่ตาสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าไปติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าบรรยากาศเนาะตอนอยู่ในงานเนาะว่าสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยผู้คนมาเนาะอ่าสิหลายซำใดพี่น้องเอ้ยสิแตกต่างอ่ากันกับบ้านนานาบ่จิตหรือบ่เนาะบ่ตาก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ไปติดตามรับชมนำกันได้เนาะ
จ้า เจ้าเจ้า โดยโดยโดย เจ้า
คือตอนนี้นะพ่อพี่น้องก็มาฮอดเฮือนอ่าพี่ให้ได้พี่น้องเอ้ยกาฟ้าฝนก็กำลังจะตกพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ได้เบิ่งอ่าเดี๋ยวบ่จิตน่ะสิเข้าไปหานะให้เพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เด้อๆๆก็คือสิในนี่เนาะคนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยอ่าบ่คืออยู่ทางบ้านเฮาเนาะว่าแล้วก็ อ่าแต่ละหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยบ่ อ่าบ่คือกันพี่น้องเอ้ยก็คือสิ ในนี่แหละเนาะเด้อๆๆ เออจ้าจ้าจ้าสบายดีเด้อสบายดีเด้อเนาะ ได้ได้ได้
ทาง ต่างประเทศเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ออกชื่อออกนามดอก เพิ่นก็ฝากมากินทานนำ ห้าแสนกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็
โดย
อ่าเป็นทั้งครอบครัวอ่าสามีเพิ่นนำพ่อแม่พี่น้องสองแสนกีบเนาะ
โดยโดย โดยโดยโดย
จ้าจ้าจ้า โอ้ตอนนี้ก็ฝนก็คือสิตกแล้วอันนี้
โดยโดยก็คือสิให้ทางบ่ตาเพิ่นมอบเงินเนาะ
ก็สิให้อ่านำเพิ่นเลยเนาะเพราะว่า
โดย
โด
ก็คือทางบ่ตาเพิ่นก็คือได้มอบเงินให้พี่น้องเอ้ย
โดโดอ่าเนาะจังใดก็อ่า
เด้อขอบขอบคุณขอบอกขอบใจละลายเด้อที่มาซอยงานในครั้งนี้
โดยโดยโดย
เจ้าพามาสำนี้ก็ให้คืนไปหาเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
อ่าถูกเนาะเพิ่นก
โดย
บุญนำกัน
็ร่วมทำบุญเพิ่นก็ได้เนาะ
ส่วนกันเด้อ
ร่วม ทำบุญนำกัน
สมชาติตักบาตรบ่ขาด
โด
โดยโดย
ก็ถือว่า
แรงเจริญเจริญ
โดก็สิจบเลยเด้อบัดนี้เนาะก็หรือว่ายังสิเฮ็ดอีกอยู่บ่
เบิดแล้ว
อ๋อเบิดแล้วเนาะอันนี้ก็
คือสิแล้วเลยเนาะแม่นแล้วแม่นแล้ว
บุญแจกโอ้
เฮ็ดหาเฮ็ดหาต่างหาก
โอ้
โอ้มื้ออื่นนี่ตักบาตรเนาะบัดนี้อันนั้นก็เป็นป้าพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นแม่เนาะ
โดยโดย
โดยนี่ก็อาเนาะทางบ่จิตเพิ่นก็อ่าสิ
คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าหมู่บุญคือกันเนาะ โดยโดย
เนาะพอพี่น้องเนาะบ่จิตก็ได้คือสิได้อันน่ะอ่านำเงินเนาะมาหมู่เนาะบ่ได้ก็เป็นเงินของบ่จิตเองนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
ว่าแล้วก็อ่ามาซอยเนาะมาหมู่ ร่วมทำบุญนำมานะพี่อ้ายเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า
จำนวนหาหนึ่งแสนพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นะอ่าสาธุ เนาะ
ใจเด้อเด้อ มีแฮงให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มาเด้อจะทานมาที่นี่คืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อทำเด้อเฮ็ดหยังค้าขายหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสาธุ
เนาะพี่น้องเนาะ
ร่ำให้รวย
คือสิ่งนี้เนาะนี่ก็ทางอะไรเนี่ยครูเพิ่นเนาะพี่น้องก็กำลังเนาะกำลังอ่า
ดีเนาะ
แม่นๆๆก็คือจบจากงานนี่ก็คือเสร็จสิ้นด้วยเนาะอ้ายเนาะบัดนี้ อ่า โดยโดยโดย
ยาปูยาชาเพิ่นก็เริ่มขึ้นมาแล้วเนาะบัดนี้เฮาก็คือสิเริ่มเข้าสู่พิธีแล้วก็
แม่นเนาะ
สิได้ไป อ่าย่อข้าวย่อน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเลย
แม่นแม่น
เนาะก็โอเคแล้วซั่นโดยโดยเนาะ
ก็คือสีประมาณนี้เนาะพี่น้องอ่า
อ่า
โดยโดยอ่ะพี่น้องก็คือสีประมาณนี้แหละเดี๋ยวอ่าทางครูเพิ่นก็กำลังอ่าจะเริ่มอ่าพิธีพี่น้องเอ้ย
มาได้ก็เอาแค่คาดบา โอ้นั่น ก้าวบ่ไหว
อึ๊บบ่จิตก็มานั่งอยู่นี่นั่งอยู่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็พุ่นแล้วยาปูยาชาเทศแล้วหยังแล้วก็กินข้าวกินน้ำก็จังไปเก็บดู
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยแม่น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 
เพราะว่าเพิ่นก็ อ่าตอนนี้ก็ฟ้าฝนก็คือสิมาเลย
แม่นแม่นพี่น้องแม่นแม่นแม่น
ขอภาวนาว่าจะตก
เดี๋ยวตกฝนตกนี่ลัดทางเลยพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
แม่นแม่นแม่น อ่าพี่น้องเอ้ย โดยตอนกลางคืนก็มีคนมางานบ่ว่าล่ะ
ที่อ้ายเพิ่นว่าเช้านี่นะหลายอยู่ที่ คืนมาหลายอยู่พอตอนเว้นที่ก็เมื่อหารับหานอนก่อนมื้อแลงก็จังมาใหม่บ่หรือจังได
โอ้
ตอนเช้าเต็มเบิดเลย
ก็คือสิประมาณนี้เนาะบรรยากาศภายใน งานมื้อนี้เนาะ แม่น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 ครูก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยทั้งทั้งเน่เน่เนาะ
แม่นแบบบ้านเพิ่นเนี่ยแบบอ่ายายาพอนี่สิบ่มีเนาะเท่าที่สังเกตเบิ่งมีแต่แบบหนุ่มๆเบิดเลยนะ
มีแต่หนุ่มๆเบิดเลยพี่น้อง
เออมีแต่ครูบา
มีแต่ครูบาเนาะ
ยาพอนี่โอ้มีแต่ยาครูเบิดเลยว่ะ ปอยาครูหกองค์เพิ่นว่า จัวแปดเนาะ
โอ้ เอออ้าวพี่น้องเอ้ยนี่ก็เนาะ
โดย
อ่าลมมาเลยพี่น้องคือฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ เอาพี่น้อง
เพิ่นก็สิสูตรเนาะสูตร
แม่นแม่นแม่น
อ่าสูตรกองบุญขับพรแหละเนาะ
แม่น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 
เออ
แนวนี้เนาะพี่น้อง โดยก็คือสินั่นนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง อ่าบ่
พิธี อ่า ทำบุญ
โดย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 
บุญเนาะ ไปให้ผู้ที่ว่าได้ล่วงลับไปแล้วเนาะ แต่ก็คือว่าจังไดเนาะก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดเรื่อง
โดยโดยโดยคือกันพี่น้องเอ้ยบ่จิกก็บ่บ่ค่อยเก่งเนาะก็มื้อนี้ก็คือว่าแหละพี่น้องบ่จิกก็ได้มาร่วมงานเนาะหรือว่าอ่ามาทำบุญร่วมกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้บ่จิกก็หมู่ทานไปเนาะอ่าหนึ่งแสนพี่น้องบ่จิกก็อยากให้เพิ่นหลายอยู่แต่ก็คือว่าแหละ ส อ่าเรื่องบุญเรื่องศีลเนาะพี่น้องเนาะก็สนะเฮ็ดบุญซ้ำที่ว่าเฮาเฮ็ดได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เออพวกพากัน
ก็คือสิแน่นี่เนาะจังใดก็ขอให้
เออ เตรียมเครื่องใส่ติดตาออกมา
อ่าอยู่ดีมีแฮงเนาะพ่อพี่น้องเนาะบุญกุศลส่วนนี้เนาะที่ว่า
ฮัลโหล
อ่าทำส่วนนี้พี่น้องเอ้ยก็จังใดก็ขอให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อ่าโดยโดยโดย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิ ปังปะลาภูพังอุสระตยังอา เอติยมปี อิมังอัคคีติคังธนาธิปังมลาภูพังอุสระตยังอาปุเสมิตาติยมปีอิมังอัคคีติคังธนา ละพังอุสระตยังอาเอมิ
โดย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 อ่าพี่น้องเอ้ยก็คือสิอ่าประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่น้องตอนนี้บ่จิตก็อ่ามาฮอดปราสาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแล้วก็มาเก็บดูเก็บเดี่ยวนะพ่อพี่น้องแต่ก็อ่าคือสิประมาณนี้เนาะคน โดยโดย ก็ทางน่ะผู้ใหญ่เพิ่นก็กำลังอ่าจัดแจงอยู่พี่น้องก็บ่ตาคิดว่าอ่ามีเท่านี้บ่คน
น่าสิมีเดี๋ยวนี้แล้วเนาะ
บ่คือบ่หลายเนาะ
แม่น
เออบ่โอ้ แต่ก็ คือว่าเนาะพี่น้องก็แน่นี่แหละเบิ่ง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 
น้องน้อย
<laughs> โดยโดยอ่ะแม่สบายดีเด้อโดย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 มาแต่เช้าพุ่นบ่
บายดี มาได้สองคืนแล้ว
โอ้มาเอานอนคืนบ่นี่น่ะ
แม่น
อ่าเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็ได้ คือว่าเนี่ยเนาะมาอยู่น้ำเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยอ่าญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่หลายเนาะ โอเคโอเค โอเค เอาเว้ยโอเคโอเค โอเคเนาะพ่อพี่
น้ำเปล่านี่เอาบ่น้ำเปล่านี่ ยกน้ำขวดใหญ่ลงมาให้แน่
เด้อเด้อ เด้อ ก็ คือสิอ่าประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง คนก็บ่หลายเนาะพี่น้องเอ้ย คนบ่หลายพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นหลังไว้ก่อนสาม
บ่ก็คือสิแนวนี้นะพ่อพี่น้อง
นี่พี่น้อง
คือเก็บลูกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่ก็
มันสิเป็นบนกระโชมเนาะ
เอาเก็บก็ได้สิ
มาเอ้ยน้องมาเก็บบ้านนี่ญาติโกโหติกา มา
เออว่าแล้วก็บ่หลายคือคนอ่าคืออยู่บ้านเฮาเนาะมาแต่เนาะ
แม่นๆ
บ่คือกันพี่น้องเอ้ย แต่ทาง แม่นๆๆๆ
เก็บเก็บเก็บ เก็บผู้คนนั่นแหละ
โดยโดยโดย
ว่าเด้อว่าเด้อบ้านนี่เมื่อหับเอากองบุญกองทานแล้วก็แจกข้าวเวทปลาให้ได้พี่น้องเอ้ยน้องลูกหลานก็ดี
โดยโดย
ในภพภูมิที่ดีพู้นแหละเนาะบ่จิตเนาะ
พี่น้องก็ดี
โดยโดยโดย
ไปเมื่อพุ่นละ
โดยๆอาสิให้บ่จิตเพิ่นเก็บบัดนี้เนาะ
โดยโดยเอ้ามาตาเดี๋ยวบ่จิสิเก็บเด้อ
เมื่อหับเอากองบุญกองทานได้บ้านนี่ได้ เอาแล้วแล้วก็ไปเกิดไปคานมวยพวงไงแหละบ้านนี่
บ่ทุกข์หมองบ่ยาก
เขาแจกข้าวเว้นปลาหาเลยได้
แก้วเด้อ
เอาทิมอยู่หน้านี่ ฝนตก ทิมมันก็ตายนี่
เด้อเลย
เอาผู้สมมาพาควรหมอบดนะ
คือที่ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องแม่นแม่น
เอาลายลายมันปวดปวดโล
ไปพี่น้องเอ้ยไปผมนะพี่น้องก็คือทางกันนาทางคู่เนาะหรือว่า ทางนี้ทางตัวเพิ่นแหละพี่น้อง นั่งอยู่หันเนาะนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย คนน่ะบ่หลายเป็นไรเนาะพี่น้องก็ คือว่าเด้อพี่น้องเอ้ยการญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่อ่าบ่หลายเนาะบ่หลายคืออยู่ทาง
ที่ว่าอันให้
ไปจ้านะคน
ตอนที่ว่าอันถูกไปเพิ่นได้เนาะ
แม่น
ก็เป็นหัวเป็นบวงของเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
นี่อยู่ในกินเนาะนี่ก็
เพิ่นเก็บออกเดี๋ยวนี้บ่ได้แม่นเปะไว้ค่ากระตาเลย
แม่นเป๊ะค่ากระตานี่ก็
มันดีข่าว
มันเต็มแล้วเหรอวะมันครบสี่ถ้วยเลยค่ะ
โดยโดยโดยนี่ก็จะเป็นนั่นนะ ชื่อนะพี่น้องเนาะชื่อของเอ้ยเพิ่นนะนะพี่น้องเอ้ย
นี่ก็จิตเลขอันตัวที่ว่าเพิ่นให้นี่เด้นี่เนาะ
บ่สามสิบเอ็ดนี่บ่สามสิบเอ็ดปีเนาะ
สามสิบเอ็ดปี
ชื่อไอ้วาสนาพี่น้องสามสิบเอ็ดปีเนาะ ขออนุญาตเนาะ ปึ๊บ โอ้ข้างเดียวกันเนาะบ่จ๊ะนี่นี่ ข้างอ่าชื่อเดียวกันพี่น้อง สามสิบเอ็ดปีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพี่น้องเอ้ยก็คืออ่าสีประมาณนี้เนาะพอพี่น้อง
ได้ทันแล้ว
ทันแล้วบ่
เอาขึ้นทั้งสองเลยทั้งสองเลยเอาล้างล้าง
ล้างเลยเนาะ
ล้างห่อนเลยห่อน เอาขันมาเลยก็บ่นะ ห่อนห่อน ต่อลงต่อลงบนหัน น้ำในบ่ได้คือมาเส้นครูบาอาจารย์เนี่ย
โอ้เพิ่นไป พอบ่ ฮะหรือว่าถอกจนเบิดอย่างนั้นเนาะ ล่างจนเบิดตุกอย่างนี้
ก็กำลังสีนั่นพี่น้องเอ้ย กำลังล่างเนาะบ่ได้ก็ได้
เพิ่นล่างเศษดินออกมาจี
แม่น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  ก็คือสีอ่าแน่นี่เนาะ ฮะ เกิดเกิดสนาก็สวยงามพุดพองนะพี่น้องเอ้ย
อดน้ำหอมมาก
น้ำอบน้ำหอมเนาะบัดนี้ก็ได้
อดน้ำหอมน้ำหอมมาบาด
โอ้
เด้อดอกว่าได้ไปขึ้นดวงสวรรค์ชั้นฟ้าบนห้างบนมือคุณเด้อให้ไปเกิดไปชานคุณเด้อ
เลยเลยเลย
ล่างใส่พุ่นล่าง
เออ
ล้างข้าวล้างน้ำหอมล้างแล้วน้องข้าวล้าง
มาเลยแม่ไก่ไปที่ดี
อ๋อพี่ไอ้ไก่อยู่
ตัวก็มาล้างมาถองเลยแม่
นี่ก็
ของเบิ่งนั่นแหละไอ้ล่างโลด
เบิ่ง
พี่น้องเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิล้างล้างน้ำในเด้ออ้ายเด้อ
ล่าง
มามาล้างน้ำกัน โอเคเนาะเบิ่งเด้อบัดนี้ก็ได้อ่ะสบายสันท่าเนาะ อ่า ก็ขนาดจบงามๆได้แล้วบัดนี้เนาะโอเคโอเคอ่ะ
เออบัตรทำบัตรมีธาตุมีอย่างไปเนาะ
บ่บ่ได้เอาเมื่อเลย
บ่ได้เมื่อเลยบ่
ถ้าผู้ใดอยากเอาเมื่อแล้วก็เอาเมื่อแต่มื้อนี้
โดยโดยโดย
เอา ข้าว
นี่ล่างมัน
โดยโดย
โดยโดยคือสิอ่าแนวนี้เนาะครับพี่น้อง อันน้องข้าวห้วนอีกแน่เนาะ
น้ำมะพร้าวน้ำพิษน้ำบริสุทธิ์ได้บ่จิต
แม่นบ่
เฮ้ยเนาะ
ตักกะเต็มบ่ตักกะเต็มมันบ่โอ้พี่น้อง
<laughs>
ก็คือน้ำมะพร้าวพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เพิ่นก็สิทิ่มไปเลยเนาะ
โอ้โดย ก็คือสิอ่าแนวนี้เนาะพี่น้องคือสิแหละเนาะอ่าบรรยากาศมันนี่พี่น้องเอ้ยกับคนผู้คนมากกับบ่ดงบ่หลายบันไดพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ญาติพี่น้องเนาะก็คือสิแนวนี้แหละพี่น้องแม่น
โอ้อันนี้นะเพิ่นยังบ่ได้มาเก็บเนาะบ่จิต
ๆแม่นๆยังอยู่พี่น้อง ก็คือทางอันน่ะเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดบุญเนาะ
บุญอันนี้นะแบบเฮ็ดแล้วก็แล้วเลยแล้วบ่พี่อ้าย
แม่เลยเนาะ ก็คือสิอ่าประมาณนี้พี่น้อง โดยโดยโดยเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิ เอาเงินไว้นะพี่น้องเอาเงินใช้เนาะ
ดึงไปดึงไป
ก็คือสิอ่า โอ้โดยโดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
บาท
ต้นกันเนาะ
ความบ่ทันแล้วบาท
นี่ถิ่มลง
บาทเพิ่ง
ใส่แม่งก็ คนขี้บ่
เด้อไปนี่เด้อ
ถือคันไปที่แล้ว
เด้อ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 
อันนี้แม่เขาคุณบ่
เออเอาเข้าพูดละ
เอาเมื่อเฮากองบุญ
นั่นแหละเนาะเป็นเหี่ยวเพิ่นติงอยู่ดอกดอกดอกเนาะ แล้วแล้วบาดนี้
โดยโดยโดย
ไปเกิดไปการ
หน้าทุกคนว่าจัง ทายาดมือ
เอาเอาเอาขวดมาให้เพิ่นบ่ ยายเพิ่นนั่นล่ะจะเอายายเพิ่นนั่น
เนาะพี่น้องเนาะ กำลังพี่น้องกำลังเทศเนาะ
ยะถาวริวหาปุราปุริปุริเตสะคลังเอวเมวัยโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังวิตังตุมหังคิปเมวะสเมสันตุสัพเพปุเรนโตสังกปา
คนบ่ไหลเนาะพี่น้องเนาะ
ปนะนะโสยถามณิโสติระโสยถา
โดยกระทั่งยาคูเพิ่นนั่นน่ะอ่าเมื่อได้พี่น้องเอ้ยก็บ่เคยเห็นบ่ได้เอ้ย กำลังพี่น้องเบิ่งวันนี้ก็ได้
ผังเนาะ
ทางรักษีบ่ได้
ลักสีเนาะ บ้านเฮาสิเอิ้นลักสี
ลักคือกันนั่นแหละแต่ว่ามันน่ะมีลัก
โอ้แล้วก็
เออจะเอาลักอันนี้ผังเลยก็ได้เลย
แล้วก็เพิ่นก็สิปลูกเนาะอันนี้นะเพิ่นสิปลูกมาเต้ามักแตงให้บ่เลยนะ
ปลูกบ่
ปลูกกันแล้วเนาะแต่บ่มีมักแตงกับเพิ่นก็ไปหาคอกินน้ำหมูแล้วบ่เลยนะ
โดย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 
พุทธบันพุทธกลาง พุทธกลางสิปุ่นจะลงบนเมื่อแหละเตรียมเลยเด้อ อยู่เรื่องเทิงบ้านเพราะว่าจะไปพายังคู่ขึ้นไปสูบเลยยันมัน ฝนตกบ่แม่น
ถ้าให้ตอนเพิ่นสูตรแล้วเพิ่นจะปิดเพลงเนาะ
โอ้โดยโดยโดย
เนาะบ่าวจิตเพิ่นสิพารุ่นเลขบาดนี้
พี่น้องเว้าเรื่องเด็กนี่คือแบบตาตี้ด้วยพี่น้อง
ว่าว่าเพิ่นเคยชื่อเนาะ
ตีอยากเห็นเลข
แต่ที่อยากเห็นเด็กเนาะต้องพาไปนี่หรือว่าพาเพิ่งหรือว่าตา
เอ้ยพาเพื่อนกันเลยเนาะ
เครื่องเลย
โอ้คือพาแบบนี้นะ
หนึ่งสองสามเด้พ่อพี่น้อง
สอง
อันนี้โอ้ยสองสาม
พอแล้วบ่าวจิตบาดนี้เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ บ่าวจิตเห็นหยัง
เห็นแก้นของข้าวพี่น้อง
โอ้ยโอ้ข่าวอำลามอยู่เนาะก็เดียวว่าสิตอบเห็นแนวอื่นนะถือว่าถืออยู่เนาะ
เด้สองมี
เออ
ไปเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเอาเนาะ
กินแล้วก็แซ่บ
เข้าใจเด้อพี่น้องบ่จักเลย
โดยโดย
ออกมาเดี๋ยวเนาะบัดนี้
สองสาม
เบิ่งแล้วก็แซ่บ
เบิ่งเดี๋ยวบ่จิตชีนะเบิ่งได้กับบ่บอกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่จิตชีชื่อผู้เดียว
โดย กิน
เห็นโตแล้วบ่เจ้าเลย เจ้าเลย โอ้
สองสามลิงกิน
สองสามเดี๋ยวมันออก
เจ้าเมนมาจัก
สามอันละ
แตกแตก แตกกระจุกแตกกระจาย
ไปซื้อ
สิซื้อ
เรื่องของเต็ม
สองสามห้าแล้วอันนี้
เจ้าเมนมาจักเนาะสองสามห้าเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ผู้พาเป็นผู้ชายได้ผู้ชายก็หาเนาะ
น่าจะแปลเป็นเรื่อยๆ
มึงมึงมึงนี่นี่นี่
เออบาทนี่
เอากล้องมาถ่ายเอากล้องมาถ่ายมันจัง
นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นละบาทนี่สามสองบาทนี่
แปดสองศูนย์
เออ
สาม
บาททิศเอาบาททิศได้ยังไงนั่นโอ้ยตาย
บ่ต้าบ่ต้าเบิ่งนู่นเป็นได้
แปดสองศูนย์
สามเก้าบ่ต้าสามเก้าบิ๊กบอกบ่ต้า
นี่เบิ่งดูนี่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 เห็นบ่
โอ้สามสอง
เออใช่
สามสองพี่น้องเอ้ย
ได้มีดอกว่าเลย
โอเคนะมีเสื้อผ้าเด้อ
แปดสอง
เออ
นี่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 วางนี่นี่นี่
บาทนี่แปดสองศูนย์บาทนี่บ่ถ้าเบิ่งน้ำอยู่ซะเด้อบ่เลขนี่จากเบิ่งอยู่ได้เนาะ
นี่ฮะ
เด้อ
ใส่สีตานะมันคัก
เด้อเด้ออ่ะพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเนี่ยเนาะก็เรื่องเรื่องงานเพิ่นก็จบสิ้นแล้วพี่น้องแม่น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 ก็บ่แล้วก็อ่า อ่าเบิ่งไปสิได้พี่น้องเอ้ยแม่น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 อ่าก็คือสิได้นะสำเร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือทางคณะพี่น้องเนาะก็คือสิได้พากันอ่าเมื่อพี่น้อง อ่า กำลังเนาะกำลังนะเลี้ยวรถเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิแน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ดีใจแหละพี่น้องที่ว่าได้มาอ่าร่วมงานเนาะจนนาเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเนาะจังใดก็ขอให้เอ้ยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเกิดชาติหน้าก็ขอให้อ่าหั่งให้มีเนาะอย่าแบบอย่าเจ็บอย่าจนอย่าทรมานแบบคือชาตินี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เกิดชาติหน้าก็อ่าขอให้อะนะ อ่า มีอายุยืนพี่น้องเอ้ยเข้าแก่เพิ่นได้เนาะแต่ตอนนี้บ่จิกับบ่ตาก็คือแช่ขอตัวเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยจังใดก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมได้ให้กำลังใจบ่จิตแล้ว แล้วก็ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่จิตเนาะจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่สุขทุกคนเด้อพี่น้องคนเมื่อบ่ได้พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย
ไปไปบ่จิตไปไป เออเนาะโอ้ไหวยังไง โอ้ เอ้า เอ็ดไปโอ้ยเนาะ
พี่น้อง โอเคโอเคบ่ตาโอเค
ไปไปเดี๋ยวสิกินให้ได้
คนเมื่อบ่ได้พี่น้อง
โอ้
โอ้ บ่ได้ก็บอกไป